ประจำที่ด้านบนค่ะ และพิธีกรจะนิมนต์พระครูโอภาสวิริยะ กิจกรรม MOU ในวันนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ 3 ของการดำเนินงานโครง ในส่วนของแนวคิดของ
พานพิราช เจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดคูยาง
ขอกราบขอบพระคุณพระธรรมพานพิราช เจ้าคณะภาค 4
ตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ประจำที่ด้านบนเวที
จังหวัดกำแพงเพชร ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราช
ท่านค่ะ ขออนุญาตค่ะ เชิญท่านลงนามค่ะ กันค่ะ
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
ต่อไปนะคะ ก็จะมีการขับเคลื่อนนะคะ การ